ต้มใส่หมูนะครับ ต้มเปื่อยดีขนาดอ๋อโรยลงไปบัด สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะครับมาพ้อกันคือเก่าครับกับบ่าวโพดพาแซ่บนะครับ พี่น้องครับมาครับพี่น้องมื้อนี้นะครับบ่าวโพดได้เป็นเมนูต้มใส่หมูนะครับ เป็นต้มส้มนะครับ พี่น้องมากับนี่ครับแจ่วบักพริกผงแบบบ้านๆนะครับ พี่น้องแล้วก็มีผักสลัดจักหน่อยนะครับ อันนี้คือแบบว่าเอามาคู่เนาะพี่น้องเนาะเอามาแบบว่าประดับนะครับบ่บ่เหมาะปานใดนะครับ แต่ว่าก็กินได้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวเหนียวบ่มีครับมื้อนี้นะครับบ่ได้มาเขาพี่น้องเอ้ยนะครับ นี่ครับเมนู ต้มใส่หมูนะครับ ต้มแบบ โอะๆเลยพี่น้องฮ้อนๆเลยครับนี่ นี่เนาะ ต้มใส่หมูนะครับมาครับพี่น้องหา แนวกินแซ่บๆมานั่งกินนำกันนะครับ พี่น้องครับ ต้มใส่หมูครับ ต้มส้มนะครับ นี่ ได้ข้าวเจ้าครับมื้อนี้นะครับ พี่น้อง ชิมน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย ปลาโถพี่น้องต้มเองคือเก่าแล้วครับ โอ้หอมเครื่องขนาดกะ เอา ลงมือเลยเฮา เป่าลายใหญ่ห่าง นี่เนาะแจ่วพริกผงแบบบ้านๆครับพี่น้องครับ นี่ครับกินกับต้มส้มนะครับ ต้มส้มใส่หมูเนาะ อืม ต้มแบบเปื่อยเลยพี่น้อง ปลาตัว ต้มเองพี่น้องเอ้ย อืม หิวข้าวพี่น้อง ได้เป็นข้าวเจ้าครับ แจ่วพริกผงบ้านๆเฮาเนาะ เอามาเป็นพวงครับมื้อนี้ อืม ปลาถูกพี่น้อง ต้มเปื่อยดีขนาด อย่าว่าโหดเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นี่เนาะ จุแจวจำแจวลงไป แจวส้มนะครับ ต้มส้มคู่กับแจ่วส้มพี่น้อง ใส่ล่างบ่ดีปานใดนะออกแบบขมๆส้มๆจักหน่อยพี่น้องได้การอย่าว่าแบบ อืม เอาแบบคำใหญ่ๆแบบโอะๆพี่น้อง นี่เนาะ ก็ว่าอยู่พี่น้อง ลืมอิหยัง ลืมบักพริกผงพี่น้อง เอาบักพริกผงมา ว่าอยู่มันคือบ่เผ็ดปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตนะครับเพิ่มความเผ็ดจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ลืมคักลืมแน่ <laughs> นี่เนาะ อ๋อโรยลงไปบัด นี่จังซี่ แดงๆน้ำจึงๆน่องๆเลยพี่น้อง โอ้ มื้อนี้ใบมะขามอ่อน นี่เนาะ เติมไป แดงๆเลยพี่น้อง กำลังแบบร้อนๆอุ่นๆนะครับ มาครับพี่น้อง บ้อนกินข้าวนะครับหาข้าวหาน้ำหาแนวกินแซ่บๆมากินนำกัน อืม จ้ำแจ่ว แจ่วพริกผงบ้านๆเฮา บ่คักปานใดพี่น้อง ได้เป็นข้าวเจ้านะครับ อืม อืมมาเป็นพวง อย่าว่าโหด ใส่มันจังสีละมันจังสะใจนะพี่น้องออกขมๆจักน้อยนะครับใส่อ่อน ต้มสองน้ำนะครับบ่ได้ฮีดออกพี่น้อง เนาะ ให้มันมีแบบ ขมๆจักหน่อยมันจังสะใจ อืม ต้มใส่บักขามเปียก พี่เอิญเอามาฝากพี่น้อง ขามเปียกบ้านเฮานะครับโอ้สมปิ้นลิ้นดีขนาด <laughs> อืม ได้อยู่ กินกับข้าวเจ้าก็ได้ อืม โอ้คักขนาดพี่น้อง เริ่มมาเขาพี่น้อง นี่เนาะปาดคำใหญ่ๆ ต้มใส่หมูครับต้มส้มนะครับใส่อ่อน อืม หิวข้าว มาเป็นพวงพี่น้อง ขมๆจักหน่อยขมๆส้มๆนะครับ กินกับแจ่ว ได้การ ข้าวเบิดพอดีพี่น้อง คักอยู่ ต้มเปื่อยจักหน่อยพี่น้อง นะครับ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง บางคนบอกว่ากิริยาบ่สมควรนะครับ ดูดนิ้ว เนาะ หนังตบตบ มันเป็นแบบว่าความเคยชินเนาะพี่น้องเนาะ อีสานบ้านเราเวลากินตำบักหุ่งเนาะปลาแดกนัวๆนะครับดูดนิ้วดังตบๆเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยนะครับสำหรับคนที่แบบว่าบ่คุ้นชินกับพฤติกรรมนะ อันนี้ขอร้อง แต่ว่าพฤติกรรม จริงๆนะครับบ่าวโพดก็ เวลาเขากินหลายคนเนี่ย เขาจะสังเกตพฤติกรรมบ่ออกพี่น้อง มันเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่านี่ก็คือว่า ดูดนิ้วดูดหยังนะครับ มันมีไม้พี่น้องมีไม้ไม้ ไม้อยู่หน้าอก มันเลยแบบว่าฟังคือยังเสียงมันดังแห้งพี่น้อง ที่จริงแล้วเป็นกิริยาที่แบบว่าปกติ อืม ปาดพี่น้อง อืม ดังกึบหลด ขอเบิดก่อนพี่น้อง ป้าตัว ป้าตัวพี่น้องแซ่บได้การนะครับกับเมนูต้มส้มใส่หมูนะครับพี่น้องกับเจียวบักพริกผงไอ เจียวบักพริกผงพี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะ นี่เนาะ ข้าวเจ้านะครับพี่น้องข้าวเหนียวครับบ่ได้มาสำหรับคลิปนี้นะครับโอ้แซ่บแห้งนะครับนี่เนาะ เดี๋ยวกินหลังกล้องอีกจักหน่อยนะครับพี่น้องแซ่บอีหลีครับใส่ประมาณเครื่องโลนี่แหละนะครับไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดนะครับบ่าวพดต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ นะครับโอ้แซ่บอีหลีครับต้มส้มนะครับต้มส้มใส่หมูเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการไหนนะครับคำพูดไหนที่ไม่สุภาพนะครับกิริยาใดที่บ่สมควรเด้อพี่น้องเด้อ ต้องขอโทษขออภัยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับ